ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้ก็ได้ติดตั้งหน้าจอ Android MICHIGA ตรงรุ่นนะครับกับรถ Vios นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น L6 นะครับ Ram4 Rom64 นะครับสามารถรองรับซิมการ์ดได้นะครับ มาดูตัวหน้าจอนะครับตัวหน้าจอก็ หน้าจอ home ก็จะประมาณนี้นะครับมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ลงหน้าจอนะครับ สามารถเล่นย้อนหลัง format card ที่ตัวหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีบอกระยะให้นะครับขณะขับขี่นะครับ การปรับแต่งเสียงนะครับก็จะเป็นระบบ DSP นะครับ ปรับละเอียดได้ถึง30 band นะครับ หรือว่าเป็น Equalizer ที่กำหนดค่าไว้ให้แล้วก็มีให้ลูกค้าเลือกใช้นะครับ ตัวนี้รองรับระบบภาพ 4K นะครับก็ให้ภาพ ละเอียดคมชัดมากนะครับ สำหรับไฟล์ภาพ 4K นะครับ โอเค แอปพลิเคชันที่เราโหลดไว้ให้เบื้องต้นนะครับก็จะมี เป็น Look TV นะครับ TV ออนไลน์ Google Map Netflix YouTube นะครับถ้าลูกค้าต้องการโหลดไลฟ์เพิ่มเติมก็สามารถโหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับ เรามาลองดู Google Map กันครับ สำหรับ Google Map นะครับก็สามารถค้นหาเส้นทางด้วยเสียงได้เลยนะครับ Central East View ก็จะสะดวกต่อการ
ถนนประดิษฐ์มนูธรรมแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
เมื่อเราค้นหาเส้นทางเสร็จแล้วนะครับตัวนี้สามารถ ใช้งานร่วมหน้าจอได้นะครับโดยการย่อที่ปุ่ม Home นะครับแผนที่ก็จะย่อเป็นขนาดเล็กให้ลูกค้านะครับ สามารถย้ายได้ทั่วหน้าจอนะครับเพื่อไปเลือกเล่นอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับ
ไม่มีสัญญาณ GPS
นี้การใช้งานหน้าจอร่วมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาลองดูกล้องถอยหลังกันครับ กล้องถอยหลังก็ให้ภาพใหญ่ละเอียดคมชัดนะครับ โอเค สำหรับหน้าจอมิชิก้านะครับการแบ่งหน้าจอก็จะทำได้ อย่างละครึ่งก็ทำได้นะครับ เรามาลองดูการแบ่งอย่างละครึ่งนะครับ เราก็จะได้แผนที่ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ สามารถ control ได้ทั้ง2หน้าจอนะครับ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ